กมลเป็นชายหนุ่มที่เติบโตในครอบครัวเกษตรกรที่ยากจนในชนบทห่างไกลพ่อแม่ของเขา พ่อชื่อว่าเสริม และแม่ชื่อว่ามาลัย เป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวด้วยยอความทุ่มเท และความรักแม้ว่าชีวิตจะยากจนแต่ครอบครัวของเขาก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวังว่าลูกชายคนเดียวของพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่า ตั้งแต่เด็กกมลถูกปลูกฝังให้ทำงานในไร่นาชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และการใช้แรงงานอย่างหนัก ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ เมื่อเขาเติบโตขึ้น ความทะเยอทะยานและความฝันในการมีชีวิตที่ดีกว่าในเมืองใหญ่เริ่มก่อตัวในใจของเขา วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานในไร่ กมลตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านและไปหาความฝันในเมืองใหญ่ เขาเก็บข้าวของที่มีอยู่และพูดลาครอบครัวด้วยน้ำตาแม่มาลัย ผู้มีน้ำตาคลอในตาของเธอ แทบไม่อยากให้ลูกออกจากบ้านแต่เธอเข้าใจความฝันของลูกชายและส่งเขาไปด้วยความหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จ เมื่อมาถึงเมืองใหญ่ กมลพบว่าการใช้ชีวิตในเมืองนั้นไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดการหาเงิน เพื่อยังชีพกลายเป็นเรื่องท้าทาย เขาพยายามหางานทำแต่ทุกประตูที่เขาพยายามเปิดกลับปิดลงเพราะขาดประสบการณ์และการศึกษา กมลเริ่มรู้สึกสิ้นหวังและเมื่อเขาได้รับข้อเสนอจากกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจมืด เขาตัดสินใจรับข้อเสนอนั้น ด้วยความคิดว่าเขาต้องทำเพื่ออนาคตของตัวเองและห่างไกลจากความยากจนในชนบทความลึกของความสิ้นหวัง และความทะเยอทะยานผลักดันให้เขาเดินทางเข้าสู่เส้นทางของการค้ายาเสพติด ธุรกิจของกมลเติบโตอย่างรวดเร็วเขาเริ่มมีเงินมากมาย และใช้ชีวิตอย่างหรูหราในเมืองใหญ่ เขาซื้อบ้านหลังใหญ่ และรถยนต์หรูแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิด และความทรงจำที่ไม่ดีเริ่มตามหลอกหลอนเขา คืนหนึ่งขณะที่เขานอนหลับอยู่ในบ้านหรูของเขาเสียงกระซิบที่ชัดเจน เริ่มดังขึ้นในหูของเขา กมลเจ้าไม่สามารถหนีพ้นจากความผิดบาปที่เจ้าได้ก่อขึ้นได้ เสียงนี้เหมือนจะมาจากความมืดและเงาของห้องความรู้สึกของความหวาดกลัวเริ่มปกคลุม กมลพยายามจะหาทางหลีกเลี่ยงจากเสียงกระซิบที่ทำให้เขารู้สึกไม่สงบเขาหมกมุ่นอยู่กับงานและพยายามทำให้ตัวเองไม่คิดถึงเรื่องราวในอดีตแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน เสียงนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาอย่างต่อเนื่อง ในเวลานั้นกมลได้รับข่าวจากบ้านเกิดว่าพ่อแม่ของเขาป่วยหนัก และอยู่ในสภาพที่แย่ลงเรื่อยๆเขารู้ว่า ถ้าเขากลับไปก็จะต้องเผชิญกับความจริงที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงแต่เขากลับเลือกที่จะเพิกเฉย และไม่กลับไปยังบ้านเกิดเขาคิดว่าการกลับไปจะทำให้ธุรกิจของเขาสะดุดและสูญเสียสิ่งที่เขาสร้างมา ความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวที่เกิดขึ้น เริ่มกัดกร่อนจิตใจของเขาตอนกลางคืนเขามักจะเห็นภาพหลอนของพ่อแม่ในฝันภาพเหล่านั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานและพ่อแม่ของเขามักจะมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง วันหนึ่งเมื่อลมพัดพาดผ่านบ้านของเขาเสียงกระซิบในความมืดเริ่มมีความดังขึ้นเรื่อยๆ กลับมาขอโทษชดใช้บาป เสียงเหล่านี้ทำให้กมลรู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่ไม่สามารถละเลยได้เขาหมดหวังที่จะหนีจากเสียงเหล่านั้น และการเรียกร้องให้เขากลับไปยังบ้านเกิด ในช่วงเวลาดึกของคืนนั้นกมลตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเขารู้ว่า เขาต้องเผชิญกับความจริง และแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดเขารู้ว่าความหวังและการชดใช้บาปของเขาจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า กมลเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังว่าจะสามารถแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดและชดใช้บาปที่เขาก่อขึ้นให้กับพ่อแม่ของเขา แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่เขากำลังจะเดินทางไปนั้นจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยยอคาดคิดมาก่อน กมลเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดโดยรถยนต์ที่เขาซื้อมาใหม่แต่ตอนนี้มันรู้สึกหนักอึ้งเกินไปสำหรับการเดินทางครั้งนี้เมื่อเขาเข้าใกล้บ้านเกิดเสียงกระซิบในหัวของเขายิ่งชัดเจนขึ้น เขาแทบไม่อยากเชื่อว่าตัวเองต้องกลับมาที่นี่หลังจากที่หลีกเลี่ยงมานานหลายปี เมื่อรถของเขามาถึงบ้านเกิดความรู้สึกของการกลับมาที่บ้านนอที่เคยเป็นที่รู้จักกลับทำให้เขารู้สึกแปลกแยกบ้านของพ่อแม่เขายังตั้งอยู่ที่เดิมมันเก่าและทรุดโทรมมากกว่าที่เขาจำได้จากที่ไกลเขาสามารถเห็นว่าหญ้ารกร้างปกคลุมพื้นที่รอบๆและบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นตอนนี้ดูเยียบเย็นและน่าสยดสยอง กมลขับรถเข้ามาในบริเวณบ้านและจอดรถในที่ที่เคยเป็นที่จอดรถของครอบครัวเขาหยิบกระเป๋าและเดินไปที่บ้านด้วยใจที่สั่นเทาเมื่อลงจากรถเขาได้ยินเสียงเห่าหอนของสุนัขที่เคยอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้มันไม่มีการตอบสนองหรือเสียงไหวตอบจากบ้านเลย เขาเปิดประตูบ้านและเดินเข้าไปพบว่าบ้านภายในถูกทิ้งร้างอย่างที่เขาคิดไว้ข้าวของเครื่องใช้ถูกเก็บไว้อย่างระเกะระกะและมีฝุ่นหนาก่ออยู่ทุกที่ภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวที่เคยอยู่ในกรอบขนาดใหญ่ถูกทิ้งไว้บนผนังพร้อมด้วยฝุ่นที่เกาะตามมุม ในขณะที่เขาเดินไปสำรวจบ้านกมลได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เขาหยุดชะงักมันเป็นเสียงการเคลื่อนไหวเบาๆเหมือนกับเสียงของฝีเท้าที่เดินบนพื้นไม้เขาหันไปมองและเห็นเงาคล้ายๆกับร่างของคนเดินผ่านประตู กมลกลั้นใจและเดินตามเสียงไปจนถึงห้องนอนเก่าเมื่อเปิดประตูเขาพบว่าห้องนั้นมีสภาพที่แย่ลงมากกว่าที่คิดทุกสิ่งดูเหมือนกับถูกทำลายและมีคราบเลือดบางอย่างบนพื้นในมุมหนึ่งของห้องเขาพบว่ามีภาพของพ่อแม่เขาที่เคยวางไว้บนโต๊ะนอน ในขณะที่เขากำลังมองไปที่ภาพเหล่านั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งกลับไปขอโทษชดใช้เสียงนั้นมาอีกครั้ง ทำให้เขาแทบไม่สามารถหายใจได้ กมลพยายามสงบสติอารมณ์และตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจบ้านหลังจากที่เขาพบว่าพ่อแม่ของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาเดินไปที่สวนหลังบ้านและพบว่ามีหลุมฝังศพเล็กๆที่ถูกขุดขึ้นอย่างเร่งรีบ และไม่ได้ทำความสะอาดเขานึกถึงความทรงจำในอดีตเมื่อพ่อแม่เคยบอกเขาว่าจะมีการฝังศพในสวนหลังบ้านเมื่อตาย กมลรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านจากหลุมฝังศพเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการตามที่เสียงกระซิบได้บอกให้เขาทำเขาต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้และความผิดที่เขาต้องชดใช้ ตอนกลางคืนเมื่อความมืดมิดเข้าคร่องบานกมลได้ยินเสียงสวดมนต์และเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องนอนเก่าเขาพยายามทำใจให้สงบ และเข้าไปในห้องนอนอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาเห็นในห้องนั้นกลับทำให้เขาตกใจ เขาเห็นร่างของพ่อแม่ในสภาพที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานพวกเขามองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและขอให้เขาช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนั้น กมลรู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกฉีกขาดด้วยความรู้สึกผิด เขารู้ดีว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและเขาได้ทิ้งพ่อแม่ของเขาไว้ในความทุกข์ทรมานเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดและชดใช้บาปของเขา กมลเริ่มทำพิธีการเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและหาทางช่วยเหลือพ่อแม่ของเขาเขาเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบ้านและจัดการกับหลุมฝังศพ ในสวนเขาตัดสินใจที่จะทำการอธิษฐานและสวดมนต์เพื่อขอโทษและขอให้พ่อแม่ของเขาสามารถไปสู่ที่พักสงบสุขได้ หลังจากที่กมลได้เริ่มต้นกระบวนการแก้ไขบาปด้วยการทำความสะอาดบ้าน และจัดการกับหลุมฝังศพเขาเริ่มเข้าใจว่าแค่การทำพิธีธรรมดานั้นไม่เพียงพอความรู้สึกผิดของเขายังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาเขาตระหนักว่าเขาต้องทำมากกว่านั้นเพื่อช่วยพ่อแม่ของเขาให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่ยังคงตามมาหลอกหลอนเขา คืนหนึ่งขณะที่กมลกำลังสวดมนต์และอธิษฐานอยู่ที่หลุมฝังศพในสวนหลังบ้าน เขาได้ยินเสียงครวญครางที่ดังขึ้นจากใต้ดินเสียงนั้นเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยแต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากที่ไหนเขาหยุดสวดมนต์และหันไปมองที่หลุมฝังศพ เมื่อเขาขุดหลุมเพิ่มขึ้นเขาพบว่ามีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกถึงการฝังศพที่ไม่สมบูรณ์และมีบางสิ่งบางอย่างถูกฝังอยู่ที่นั่นเขาค่อยๆขุดออกมาและพบกับกล่องไม้เก่าที่มีรอยบุบและแตกเป็นกล่องที่เขาจำได้ว่าเคยเห็นในบ้านเมื่อสมัยเด็ก กมลเปิดกล่องออกและพบว่ามันเต็มไปด้วยของมีค่าและเอกสารเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากลในอดีตรวมถึงเอกสารที่แสดงถึงการโกงและการหลอกลวงที่เขาเคยทำเขารู้ทันทีว่าการทำสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุที่ทำให้พ่อแม่ของเขาต้องทนทุกข์ทรมาน กมลตัดสินใจที่จะคืนสิ่งของทั้งหมดที่เขาได้โกงมาและบรรลุคำสัญญาที่เขาเคยทำไว้เขาเริ่มติดต่อกับผู้เสียหายและคืนทรัพย์สินที่เขาเคยเอาไปโดยมิชอบเขาเริ่มทำการบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่เขาเคยทำร้ายและพยายามที่จะช่วยพวกเขาฟื้นฟูชีวิต ในขณะเดียวกันเขายังจัดการจัดพิธีขอโทษและเฉดให้กับพ่อแม่ของเขาโดยการจัดทำพิธีบูชาที่วัดและหาที่พักสงบให้กับวิญญาณของพ่อแม่ของเขา เขาหวังว่าพวกเขาจะได้รับความสงบสุขและออกจากความทุกข์ทรมานที่พวกเขาต้องทนอยู่ คืนหนึ่งขณะที่เขานอนหลับอยู่ในบ้านกมลฝันเห็นพ่อแม่ของเขาในฝันในฝัน พ่อแม่ของเขาสวมชุดที่สะอาดและเต็มไปด้วยความสงบพวกเขายิ้มให้เขาและกล่าวว่าเรายินดีที่เจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องเราจะได้รับความสงบสุขแล้วขอบใจเจ้า เมื่อกมลตื่นขึ้นมาจากฝันเขารู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่ซ่านในใจของเขาเขาเริ่มรู้สึกถึงการบรรเทาที่เกิดขึ้นและรู้ว่าการชดใช้บาปของเขาเริ่มมีผลบ้างแล้ว ในที่สุดเมื่อพ่อแม่ของเขาได้รับความสงบสุขกมลได้ตัดสินใจที่จะทิ้งชีวิตในเมืองใหญ่และกลับไปที่บ้านเกิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและช่วยเหลือชุมชนที่เขาเคยทิ้งไป เขาหวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายและการทำดี กมลใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างความดีและช่วยเหลือผู้คนในชุมชนเขาทำงานเป็นอาสาสมัคร และให้การสนับสนุนแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือและเขาสัญญาว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีต การกระทำที่เขาทำเป็นการชดเชยบาปของเขาและทำให้เขาได้รับการอภัยเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่แท้จริงในชีวิตใหม่ของเขาความรู้สึกของการแก้ไขบาปและการทำสิ่งที่ถูกต้องได้ทำให้เขามีความสงบ ในจิตใจและความพอใจที่ลึกซึ้ง กมลเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านเกิดด้วยความตั้งใจที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของเขาเขาตัดสินใจที่จะเปิดร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้าน ซึ่งเขาเรียกว่าบ้านของความดี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาหวังว่าจะเป็นศูนย์กลางของการช่วยเหลือและการสนับสนุนชุมชน ร้านค้าของกมลมีสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารและเครื่องใช้ที่เขาต้องการในการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนอกจากนี้เขายังจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การสอนการทำอาหารและการให้การศึกษาแก่เด็กๆ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ ในช่วงแรก กมลต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ในการเริ่มต้นธุรกิจ และได้รับความเชื่อถือจากชุมชนเขาต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ให้คนในหมู่บ้านเห็นถึงความจริงใจ และความตั้งใจของเขาในระหว่างนั้นเขาได้พบกับบุคคลสำคัญในชุมชนที่เขาคอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำในการจัดการธุรกิจ และการทำงานเพื่อส่วนรวม วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่ร้าน มีเด็กหญิงคนหนึ่งเข้ามาหาเขาและขอความช่วยเหลือเด็กหญิงเล่าให้เขาฟังว่าครอบครัวของเธอตกอยู่ในสภาพยากจน และไม่สามารถซื้ออาหารได้กมลรู้สึกใจอ่อน และตัดสินใจที่จะให้ความช่วยเหลือแก่เด็กหญิง และครอบครัวของเธอเขาจัดหาสิ่งของที่จำเป็นให้แก่พวกเขา และจัดการให้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากชุมชน หลังจากนั้น ความช่วยเหลือของกมลเริ่มได้รับการตอบรับที่ดีจากชุมชน ผู้คนเริ่มมาร่วมกิจกรรมที่เขาจัดขึ้น และให้การสนับสนุนร้านค้าของเขานอกจากนี้ เขายังได้รับคำชม และความขอบคุณจากหลายๆ คนที่เขาได้ช่วยเหลือ ท่ามกลางความสำเร็จของร้านค้าและกิจกรรมที่จัดขึ้น กมลยังคงรู้สึกถึงการติดตาม และความรู้สึกผิดจากอดีตที่เขาเคยทำผิดเขาตัดสินใจที่จะสร้างโครงการเพิ่มเติมที่มุ่งเน้นในการช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบปัญหาทางการเงินและสุขภาพ โดยการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ในขณะเดียวกัน กมลยังคงทำพิธีสวดมนต์และอธิษฐาน เป็นประจำเพื่อขอการอภัยจากพ่อแม่ของเขาและขอให้พวกเขาได้รับความสงบสุขเขามักจะไปที่วัดเพื่อทำพิธีบูชา และให้การสนับสนุนแก่โครงการสาธารณะ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ที่ร้านค้าของเขา เขาได้รับการเยี่ยมเยียนจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบุคคลที่เคยรู้จักกับพ่อแม่ของเขาผู้ใหญ่คนนั้นพูดคุยกับกมลเกี่ยวกับอดีต และความพยายามที่เขาทำเพื่อชดเชยความผิด ผู้ใหญ่กล่าวว่ากมล ความพยายามของเจ้าในการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีมาก เจ้าได้ทำให้พ่อแม่ของเจ้าภูมิใจ แม้แต่ตอนที่พวกเขายังอยู่ในความทุกข์ทรมาน เจ้ายังคงทำสิ่งที่ถูกต้อง คำพูดของผู้ใหญ่ทำให้กมลรู้สึกได้ถึงความสงบ และความพอใจเขารู้สึกว่าการทำดีและการช่วยเหลือผู้อื่น คือการทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ในชีวิตของเขาเขาตั้งใจที่จะดำเนินการต่อไป และทำให้ชีวิตของเขามีความหมาย การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของกมลทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการชดใช้บาป และการทำสิ่งที่ดีการที่เขาได้ช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้ชุมชนดีขึ้นเป็นการแก้ไขความผิดพลาดที่เขาทำในอดีต และมันทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตในความสงบสุขและความพอใจ ในขณะที่กมลได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาและชุมชน รอบตัวเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบสุขที่เขาต้องการและเห็นความสำเร็จ ในกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นแต่ชีวิตใหม่ของเขาก็ไม่ใช่ไร้ปัญหาและอุปสรรค วันหนึ่ง ขณะที่กมลกำลังทำงานอยู่ที่ร้าน เขาได้รับข่าวร้ายจากหนึ่งในลูกค้าเก่าของเขาลูกค้าคนนั้นบอกว่าเขาเห็นการกระทำที่ไม่ดีและการคอร์รัปชันเกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยเฉพาะการใช้งบประมาณของรัฐบาลที่มอบให้เพื่อพัฒนาโครงการต่างๆ ข่าวนี้ทำให้กมลรู้สึกถึงความวิตกกังวล เพราะเขาไม่เคยคิดว่าปัญหาการคอร์รัปชันจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่เขาพยายามช่วยเหลือเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ และหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ กมลเริ่มดำเนินการโดยการติดตามการใช้จ่ายของโครงการและพูดคุยกับผู้นำชุมชนที่เกี่ยวข้องเขาพบว่าเงินที่ถูกจัดสรรสำหรับการพัฒนาโครงการได้ถูกเบี่ยงเบนไปใช้ในทางที่ผิด และมีการทำธุรกิจที่ไม่โปร่งใสอยู่เบื้องหลัง การเปิดโปงการคอร์รัปชันทำให้กมลต้องเผชิญกับแรงต้านจากผู้ที่มีอำนาจและมีผลประโยชน์ ในเรื่องนี้หลายคนในหมู่บ้านเริ่มมองเขาเป็นศัตรูและเขาถูกข่มขู่ให้หยุดการตรวจสอบแต่กมลไม่ยอมแพ้และยืนหยัดในการเปิดเผยความจริง ในระหว่างที่เขาพยายามเปิดโปงความจริง กมลได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มผู้สนับสนุน ที่มีความมุ่งมั่นในการต่อต้านการคอร์รัปชันและร่วมมือกับองค์กรที่สนับสนุนการตรวจสอบทางการเงิน และการเปิดเผยข้อมูล การสู้รบเพื่อความโปร่งใสเริ่มกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น เมื่อกมลพบว่าการคอร์รัปชันมีการเชื่อมโยงกับหลายยกลุ่มอิทธิพล และองค์กรที่มีอำนาจเขาต้องเผชิญกับการข่มขู่ และแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นแต่เขายังคงยืนหยัดเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะเดียวกัน กมลยังคงให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชน และดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เขาได้จัดตั้งไว้เขายังคงมุ่งมั่นในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับผู้อื่น และไม่ให้การต่อสู้กับการคอร์รัปชันมาทำลายความตั้งใจของเขา การเปิดโปงการคอร์รัปชันเริ่มสร้างผลกระทบในหมู่บ้านคนในชุมชน เริ่มรู้ถึงความผิดปกติ และสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงกมลเริ่มเห็นสัญญาณของความร่วมมือ และความมุ่งมั่นในการทำให้หมู่บ้านกลับมามีความโปร่งใสและเป็นธรรม เมื่อการเปิดโปงความจริงเริ่มได้รับการยอมรับ กมลได้รับการสนับสนุน จากหน่วยงานภายนอกและองค์กรที่ช่วยตรวจสอบการใช้จ่ายของโครงการเขาเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และการคอร์รัปชันเริ่มถูกจัดการอย่างเป็นระบบ